สวัสดีครับ พบกับผม SoravitWhiteSun นะครับ โทษครับอาทิตย์ที่แล้วที่ไม่ได้อัดคลิปครับ เพราะว่า ชูครับช่วงนี้บ้านเรามันเหตุการณ์ชุลมุนมากเลยทำให้ผมไม่มีอยากถ่ายคลิปลงนะครับ ก็เลยมาถ่ายวันนี้แทน วันนี้มาพูดถึงรถในหนังบ้างดีกว่า ใครเป็นสาวก Fast and Furious ต้องเข้าใจครับว่ารถมันมาใหม่ทุกครั้ง แล้วคนตามก็ต้องตามทันทีทันทีที่มันวันมันวางขายครับ แล้วก็ผมเองก็ไปวันหลังมันมาแล้ว ก็เลยทำให้บางทีอาจจะได้รถกลับมาไม่ครบทั้งเซ็ตนะครับ วันนี้มาพูดถึงรถภาคแรกในหนัง Fast and Furious กันนะครับ คันแรก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สีขาว อาร์ เอช เค เอส ก็อย่างที่เห็น คันนี้โหในฉาก Race War ดังนั้นแข่งกับ เอส สิบสี่ กับ เอส สิบสี่ ของมิเชล โรดริเกส นะครับ ถ้าใครจำฉากนี้ได้นะฮะ ต่อมา Volkswagen Jetta Mark สาม ของตัวละครชื่อเจสซี่ครับ นี่ก็เห็นอยู่หลายฉากอยู่ตั้งแต่ฉากช่วงแรกจนถึงฉากช่วงตอนโดนยิงในหน้าบ้านโทเรโต้ครับ ต่อไป อาร์ สามสาม ของตัวละครชื่อนีออนในแก๊งโทเรโต้อีกคน เห็นนะฮะ ถ้าถ้าใครจำได้ตอนนี้ ให้จำฟ้าภาคใกล้ได้ ก็น่าจะรู้ว่าคันนี้โหดโหหลายฉากเหมือนกันครับ ต่อมาครับคันต่อไปนี่เลยครับ ของมิเชล โรดริเกส หรือในหนังชื่อเลตี้เซียออทิสครับ เอส สิบสี่ ตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงแข่ง Race War นู่นเลยครับ ที่จริงมีสี่คันนะ แต่ Hot Wheels มันยังออกมาไม่ครบทุกคันครับ ในแก๊งโทเรโต้ยังเหลืออีกคันหนึ่งครับ คันสีน้ำเงินจำได้ใช่ไหมครับ ออกมาคันนี้ครับ ของพระเอกเราหนึ่งในพระเอกของเราครับ พอล วอลเกอร์ กับ Eclipse นั่นเอง ของ พอล วอลเกอร์ ครับ หรือในหนังชื่อ ไบรอัน โอคอนเนอร์ ครับ เห็นไหมครับ สีโชฉากแรกจนถึงช่วงแข่งกับโทเรโต้ใน อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะฮะ หรือวินดีหรือชื่อจริงวิน หรือชื่อในโลกจริงวินดีเซลนะครับ เนี่ยฮะ ต่อมากระบะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Ford ที่ใครน่าจะเห็นช่วงเจอกับน้องโทเรโต้ น้องสาวโทเรโต้ก็ใช้คันนี้ครับเจอ จนไอถึง อ่า ตอนที่เอ่อ <laughs> โทษนะครับ ผม brainstorm ก็ไม่ดีขนาดนั้น เห็นช่วงที่เดี๋ยวตำรวจจับ ก็ยังว่าแต่ตำรวจจับนะครับ ต่อมาของตัวร้ายครับ ต่อมา เอส สองพัน ของตัวร้ายครับ ในหนังชื่อจอห์นนี่ทราน หรือ Honda เอส สองพัน เกรซวอลแข่งกับตัวละครชื่อเจสซี่และชนะ แข่งแบบว่าเดิมพันรถ ใครแพ้เสียรถ ต่อมารถของพระเอกทั้งสองของเราคันหลัก ที่เห็นช่วงท้ายหนังก็น่าจะรู้กันดี เริ่มจากชาร์เจอร์ของ โทโยต้ครับ ตัวนี้เป็นตัวล้อพลาสติกของเบสิคาราคา เก้าสิบเก้า บาท คันนี้ตัวล้อยางครับ สีดำด้านสวยมากครับ ราคาก็โอ้โห ล้อยาง ใครๆก็รู้ว่ามันแพงมากครับ คันหนึ่งปาไป สามร้อยเก้าสิบห้า แต่ถ้าเป็น Hot Wheels ล้อยางที่เป็นพวก Limited Edition จะไป หกเก้าห้า เลยทีเดียว แพงมาก ต่อมา Supra ของ Paul Walker หรือ ในหนังก็รู้ ไบรอัน โอคอนเนอร์ครับ ที่แข่งช่วงท้ายกันระหว่างสองคนนี้ ถ้าใครจำฉากนี้ได้ก็จะคุ้นตากันดี นะครับ ให้คนนี่ คือว่า บางคนก็ชี้แนะให้ผมเอาเพลงมาใส่ในคลิป แต่เนื่องจากผมกลัวติดลิขสิทธิ์เพลงนั้นๆ ก็เลยไม่อยากเอาเพลงมาใส่ฮะ ผมมันสายฟรีด้วยไง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ นี่ครับ กดไลค์ตรงหน้านี่เลย ไว้เจอคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันครับ